สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะครับผมสมพร Channel นะครับ ก็นะครับขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับนี่นะครับเดี๋ยว แป๊บนึงนะครับนี่ ช่องนี้เลยนะครับสมพร Channel ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะครับนี่ เข้าไปกดติดตามนะครับ มีแนวทางนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เท่านั้นนะครับนี่นะครับฝากด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะวันนี้จ๋ามีแนวทางมาฝากเช่นเดิมสำหรับใครนะคะที่มองหาเลขเด็ดอยู่หรือว่ามองหาลอตเตอรี่อยู่นะคะวันนี้นะคะไปหาซื้อนะคะไปหาลอตเตอรี่กันให้ได้เลยนะคะ ทำไมนะคะถึงได้บอกว่าไปหาซื้อลอตเตอรี่ให้ได้ ลอตเตอรี่ออกมาเมื่อวานนะคะที่แผงลอตเตอรี่ไม่มีเลยโดนสั่งเก็บนะคะเลขตัวนี้เลขชุดเดียวเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเลขอะไรนะคะที่โดนสั่งเก็บสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะและอีกอย่างนะคะใครที่มองหาเลขเด็ดอยู่ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะคะมีคำถามเข้ามาว่า เลขชุดนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงโดนสั่งเก็บนะคะลอตเตอรี่ไม่มีเขาหากันยากมากนะคะ กลัวนะคะกลัวอย่างเดียวแค่ว่าลอตเตอรี่จะมีราคาสูงขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันเพื่อนๆคงจำได้นะคะว่างวดที่แล้วอ่ะจ๋าได้บอกไว้ว่าลอตเตอรี่นะคะมีราคาที่สูงนะเลขไหนนะคะแต่บังเอิญว่าเลขชุดนั้นอ่ะ มันไม่ออกก็คือว่ามันอาจจะเป็นช่วงนึงที่แบบว่ากระแสมันมานะคะกระแสมันมาแล้วมันก็เลยแบบทำให้เราแบบ แบบว่ากระตุ้นนะกระตุ้นราคาลอตเตอรี่ขึ้นนะคะ อาจจะก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเลขเนี้ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นงวดเลยหรือเปล่าหรือว่ามันโยงมาตั้งแต่งวดที่แล้วนะคะโยงมายันงวดนี้นะคะว่าเลขนี้ยังจะออกแต่ว่ามันเป็นตัวเลขที่แบบว่าแนวทางมันยังคงมาเพื่อนๆยังคงติดตามอยู่นะคะนั่นก็คือเลขมงคลของ พระพันปีหลวงของเรานั่นก็คืออายุของท่านนะคะแต่เพื่อนๆก็อย่าลืมว่า12นะคะเป็นวันแม่นะคะออกนะคะค่อนข้างที่ว่าจะออกเกือบทุกปีนะคะสำหรับเลขวันที่12วันแม่แห่งชาติของเรานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เลขที่ตอนนี้ลอตเตอรี่เขาสั่งเก็บนะคะสั่งเก็บ ถ้าเขาถามมาว่ามันเกิดอะไรนะคะทำไมที่แผงลอตเตอรี่เลขนี้หาไม่ได้ อีกหนึ่ง เหตุผลนะคะ ที่จ๋าได้ให้นะคะแนวทางไว้ตั้งแต่ต้นงวดเลยของงวดนี้งวดวันที่16สิงหานะ ก็คือว่า จากที่หลายๆท่านนะคะหลายๆสำนักหลายๆเจ้าอาจารย์ดังๆอ่ะที่เขาให้มา เขาให้เด่น7มานะคะให้ฟัน7ใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยหากเพื่อนๆว่า มันจะมีเลขไหนที่เอามาสอดคล้องกันแล้วมันจะแบบว่า กลายเป็นเลขที่เราน่าจะลุ้นบ้างนะคะบังเอิญว่านะคะที่จ๋ารวบรวมมานะคะข้อมูลที่จ๋ารวบรวมมาทั้งหมดเลยก็จะเป็นนะคะ จะบอกว่าไงหลายสำนักอ่ะ ก็ค่อนข้างที่จะเกือบ10สำนักนะ เขาให้มาชุดเดียวกันนะคะ confirm ว่าสมมติว่า แอดหวังให้มานะคะ4ชุดนะคะหรือว่าอีก5สำนักอ่ะเขาก็ให้มาสำนักละ2ชุด3ชุดหรือว่าเป็น10ชุดนะคะแต่ว่าจ๋าพอจ๋าเอามา แยกออกอ่ะคือว่า นั่งเอามานั่งเทียบดูนะคะแต่ว่างวดนี้นะคะเดี๋ยวจ๋านะคะจะเฉลี่ยนะคะจะเฉลี่ยตัวเลขออกมานะคะทั้งหมด ทั้งตัวเลขทั้งหมดจ๋าจะมาจัดอันดับนะคะจัดอันดับว่า สำนักไหนหรือว่าอาจารย์ไหนนะคะให้เลขไหนมาแล้วจ๋าจะจัดลำดับเลขที่ขายดีหรือว่าเลขที่มาแรงนะคะแล้วก็ confirm ว่าสมมติว่า เลขนี้นะคะทั้งหมด15สำนักเขาให้มานะคะเป็นชุดเดียวกันอันนี้เดี๋ยวจ๋าจะมาจัดอันดับให้เพื่อนๆดูกันนะคะเพราะว่าเคยมีว่าจ๋าไปจัดอันดับแล้วเลขมันเข้าไง มันมีอยู่ครั้งนึงนะคะแล้วตั้งแต่จ๋าจัดอันดับแล้วจ๋าก็ไม่จัดนะคะไม่จัดอีกเลยแต่ว่ามีครั้งนึงจ๋าจัดอันดับประมาณ4อันดับที่จ๋าจัดนะแล้วมันเป็นอันดับที่2หรือที่3นี่แหละ ที่จ๋าจำได้เนาะมันก็ตั้งนานแล้วนะคะตั้งแต่เมื่อ เกือบต้นปีอ่ะ นั่นแหละพอจ๋าจัดอันดับเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้ว เช้าวันต่อมา จ๋าก็ เหมือนกับว่า จ๋าให้แต่ ว่าเป็นแนวทางเลขอั้นเท่านั้นนะคะแล้วคราวนั้นอ่ะ มันออกนะคะจ๋าจัดอันดับแค่สี่อันดับนี่แหละที่จ๋าจัดแล้วมันออกนะคะแล้วมันออกเป็นอันดับที่2 2หรือ3นี่แหละน่าจะ2นะคะจัดอันดับแค่ไม่กี่ชุดนะคะคือว่าจ๋าไปเอาข้อมูลว่ามาว่าลอตเตอรี่เลขไหนที่ขายดีแล้วจ๋าก็มาจัดอันดับดังนั้นนะคะตามที่หลายท่านที่เขาอยากให้จ๋าทำนั่นก็คือจัดอันดับตัวเลขนะคะเดี๋ยวจ๋าจะมาลองจัดอันดับให้ดูนะคะว่าจะเข้าไหมสำหรับงวดนี้นะคะแต่ว่าก็ต้องรอนะรอสรุปหลายๆชุดหลายๆอาจารย์ก่อนนะคะเขาจะให้ชุดไหนมาแล้วจ๋าจะจัดอันดับให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะแล้วเพื่อนๆก็ลองเอาไปลุ้นกันดูนะคะ แต่ณวันนี้ตัวเลขที่เขาให้มานะคะแล้ว คราวนี้ลอตเตอรี่อ่ะเขาโดนสั่งเก็บนะคะคือว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่จะไปหาซื้อได้นั่นก็คือ8778จ๋าก็ถ้าหากว่ามันเป็นที่ว่าจ๋าไป เอาข้อมูลอะข้อมูลหลายๆสำนักที่เขาฟันมาให้อ่ะเขาฟันมา87อ่ะ ที่ถึงณวันนี้ก็จะ10กว่าสำนักแล้วมั้งที่เขาฟัน87แล้วจ๋าก็ค่อนข้างนะคะค่อนข้างที่จะแบบว่า น่า จะซื้อเสี่ยงกับลอตเตอรี่เอาไว้ก่อนนะคะ สักใบหนึ่ง2ใบประมาณนี้นะคะนั่นก็คือ87มันก็เลยกลายเป็นว่าเลขนี้นะคะเกิดอะไรขึ้นกับเลขชุดนี้ นะคะที่ลอตเตอรี่ไม่มีนะคะแล้วก็อีกหนึ่งนะคะที่มานั่นก็คือเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับพระพันปีหลวงของเราวันที่12สิงหานะนั่นก็คืออายุของท่านนะคะ อายุ87ปียังคงเป็นเลขที่ดังนะคะเป็นเลขที่ น่าจะมาให้โชคอยู่หลายท่านนะคะที่ยังคง บอกว่า เลขมงคลอ่ะยังต้องติดตามอยู่ตลอดเวลานะคะนั่นก็คือเลขของพระพันปีหลวงซึ่งเลขพระพันปีหลวงทั้งหมดอ่ะมีค่อนข้างจะเยอะนะคะมีค่อนข้างจะเยอะเนาะ แต่นะคะที่เขาอยากให้เอาไว้ลุ้นจริงๆอ่ะนั่นก็คือเลขอายุของท่านนะคะนั่นก็คืออายุ87ปีนะคะอายุท่านนะคะ เขาแต่ว่าเขาก็ยัง confirm ว่า วันที่16นะคะวันที่16ตรงกับวันอาทิตย์ก็ยัง confirm ว่าระวังเลขเบิ้ลนะคะก็87 88 89นะคะ89อ่ะเป็นเลขแทนนะคะ ในราชวงศ์นะคะประจำอยู่แล้วนะคะ89ส่วน88นะคะก็จะเป็นเลขระหว่างนะคะแล้วก็87นะอาจจะเป็นอายุของท่านแต่ ถ้าพูดถึงตามความเป็นจริงแล้วอ่ะ เราติดไว้นะคะลอตเตอรี่อ่ะ มัน พูดถึงว่าเลขเบิ้ลอ่ะมันก็น่าจะนะคะแต่ว่าตัวจ๋าเองอ่ะ ถ้าเบิ้ลอ่ะจ๋าชอบ44 อันนี้ฟังชัดๆนะคะ จ๋าชอบ44นะคะสำหรับเลขเบิ้ลนะแต่ว่าถ้าลอตเตอรี่ตอนนี้ถ้าใครหาซื้อได้อยู่ก็เก็บไว้นะคะเก็บไว้ลุ้นนะคะ87เดี๋ยวจ๋าต้องเดินทางกลับไปที่หล่มสักนะคะถ้าหากระหว่างทางเห็นแผงลอตเตอรี่จ๋าก็น่าจะ เก็บไว้แล้วถ้าเกิดได้นะคะจ๋าหาได้อะเดี๋ยวจ๋าจะเอามา ให้เพื่อนๆได้ดูว่ามันยังคงหาได้แต่ว่าณตอนนี้นะคะจ๋ายังหาไม่ได้ <laughs> ยังหาไม่ได้เลยสำหรับลอตเตอรี่นะคะ87งวดนี้นะคะดังนั้นวันนี้นะคะจ๋าก็เลย เอาเหตุผลว่านะคะ มันจะดังมาจากไหนก็ไม่ทราบนะคะแต่ว่าตอนนี้เจ้ามือสั่งเก็บนะคะสั่งเก็บแล้วลอตเตอรี่ชุดนี้นะหรืออีกในนึงนะคะจ๋าก็ไม่รู้นะคะว่า เขาจะเหมาหรือเปล่านะคะถ้าหากว่าเหมือนกับว่ามีลูกค้าไปสั่งเหมาเนาะว่าคนค้านะคะเดี๋ยวถ้าลอตเตอรี่ออกมาแล้วอ่ะ8778นะคะขอเก็บไปให้หน่อยอะไรนะเขาขอเหมายกชุดเลยนะคะอันเนี้ยก็อาจจะเป็นไปได้นะคะแต่ว่าเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะเลขชุดอื่นก็ยังมีให้ลุ้นนะคะ ยังไงวันนี้จ๋าก็ มันมีข่าวแจ้งมาว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับเลขนี้แล้วลอตเตอรี่มันทำไมไม่มีนะคะจ๋าก็เลยเอามาแจ้งเพื่อนๆไว้ก่อนหากใครที่ไปหาซื้อได้จ๋าก็ดีใจด้วยนะคะตัวจ๋าเองก็ต้องไปหานะคะน่าจะ ประมาณวันที่8วันเสาร์เนี้ยนะคะจ๋าจะเดินทางนะคะจ๋าก็น่าจะ มองหาลอตเตอรี่เลขนี้ไปเรื่อยๆนะคะเผื่อจะมีโชคเนาะสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะโชคดีร่ำรวยเงินทองถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ